สวัสดีครับอยู่กับผมฟุกแม็กกู๊ดคาร์อยู่ในรายการโคตรไลน์ขายรถครับผมวันนี้ครับมีรถกระบะตัวสูงมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นรถกระบะจากค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับผมนี่เลยครับโตโยต้าตัวสูงครับกับ Toyota Revo ปี 2019 แล้วรุ่นนี้เป็นหน้า Rocco ด้วย ความหล่อบอกได้เลยว่ารุ่นนี้โฉมนี้ลงตัวมากๆนะครับออปชันในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นั่นเองนะครับแล้วก็ออปชันตัวนี้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับออปชันครบเลยจริงๆนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมในส่วนของด้านหน้ากับเจ้า Revo หน้า Rocco คันนี้ก่อนละกันครับครับผมมาชมในส่วนของด้านหน้านะครับในตัวรองท็อปแล้วก็หน้า Rocco โฉมนี้นะครับกระจังด้านหน้าของหน้า Rocco จะเป็นสีดำเงาตัดกับโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทรงคางหมูแบบนี้นะ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับหรือว่าหลอดไส้นั่นเองทั้งไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟหรี่แล้วก็ไฟส่องสว่างเลยนะครับเนาะไฟตัดหมอกบ้างละกันนะครับในรุ่นนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับประดับตกแต่งที่ไฟตัดหมอกด้วยเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ดูดีมากๆเลยเพราะใส่ไฟตัดหมอกที่เป็นทรงแบบนี้นะครับเข้ากับหน้า Rocco เลยนะครับครับผมมาชมกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวล้อแม็กก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวล้อแม็กอลอยคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็ก6รูนะใน Revo นะครับจะเป็นแม็ก6รูนะครับเนาะแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของยางนะครับตัวนี้ยางจะเป็นยางไซส์265 65 R17 ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ17สีปอนแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของกระจกมองข้างบ้างละกันครับในรุ่นนี้กระจกมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ออปชั่นครบด้วยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของบันไดข้างบ้างละกันครับตัวนี้บันไดข้างรถยกสูงส่วนมากคือรถลำบากลูกค้าไม่ต้องห่วงครับคันนี้มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันต้องบอกก่อนว่าถ้าออปชันด้านหน้ามาเป็นแบบกระจังด้านหน้าโครเมียมกระจกมองข้างโครเมียมมือเปิดกระจกโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ครับผมซึ่งในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าไฟเลี้ยวตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นหลอด LED กระพริบไว้แบบนี้นะครับเนาะสายซิ่งนั่นเองนะครับไฟเบรกไฟเบรกตัวนี้เป็นหลอดไส้นะครับไฟเลี้ยวแบบหลอด LED นะครับเนาะปกติแล้วในรุ่นนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดไส้นะแต่ว่าถูกเปลี่ยนมาเป็นแบบ LED แบบนี้นะครับต่อไปนะครับในส่วนของมือเปิดฝาท้ายบ้างแล้วกันนะครับตัวนี้มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับมีไฟเบรกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็โลโก้อยู่ด้านข้างฝากระโปรงแบบนี้โตโยต้าฝั่งนี้เขียนว่า Hilux ด้านล่างเขียนว่า Hilux Revo แบบนี้เลยนะครับต่อไปครับในส่วนของกันชนด้านท้ายต้องบอกก่อนว่ากันชนด้านท้ายร้านแม็กกู๊ดคาร์มีของใหม่ให้ทุกคันนะครับลูกค้านะเบิกให้ใหม่เลยนะครับโอเคครับสำหรับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยแล้วกันครับครับผมเข้ามานั่งด้านในตัวรถต้องบอกก่อนว่าภายในค่อนข้างที่จะใหม่เพราะว่าคันนี้ปี 2019 เลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากเบาะก่อนเลยแล้วกันครับตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับตะเข็บสีขาวนะนั่งสบายมากเบาะค่อนข้างจะใหญ่นะครับเนาะ โอเคครับต่อไปในส่วนของพวงมาลัยบ้างละกันตัวนี้พวงมาลัยนะครับยังไม่ได้มีฟังก์ชันมาให้แต่มีแอร์แบ็กมาให้นะถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นบ้างละกันตัวนี้เครื่องเล่นสามารถรองรับบลูทูธครับแผ่น CD ใส่ได้ USB AUX ครอบคลุมเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในรุ่นนี้นะครับใครที่ชอบ เสียบสาย AUX นะครับเข้ากับมือถือนะครับก็สามารถเสียบเปิดเพลงได้หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดเลยในส่วนของเครื่องเล่นนะครับครอบคลุมมากๆตัวนี้นะครับต่อไปในส่วนของที่ปรับแอร์บ้างละกันนะครับตัวนี้ที่ปรับแอร์จะเป็นแบบ volume ปกติในตัวรองท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะ มา ครับผมไล่มาจนถึงเกียร์บ้างแล้วกันครับตัวนี้จะเป็นเกียร์6 speed นะสามารถ ขับทางไกลแล้วใส่เกียร์บอกได้เลยว่าขับทางไกลสนุกมากเพราะว่าตัวนี้เป็น6เกียร์นั่นเองนะครับมี Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยที่เกียร์นะสามารถกดได้ว่าเราต้องการประหยัดน้ำมันหรือว่าต้องการเพิ่มอัตราเร่งนะครับเนาะโอเคครับมาถึงกับหน้าไมล์บ้างละกันต้องบอกก่อนว่าหน้าไมล์คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 33,022 กิโลเมตรถือว่าไมล์น้อยจริงๆนะครับไมล์น้อยมากนะครับเนาะสำหรับหน้าไมล์รีโวคันนี้ครับโอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูกับ ห้องเครื่องกันบ้างแล้วกันครับ ครับผมมาชมกันในส่วนของเครื่องยนต์ของ REVO คันนี้บ้างแล้วกันครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 หรือว่าเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับมีส่วนของการรับประกันจากร้านแม็กกู๊ดคาร์มีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับมีเปลี่ยนแบตให้ 1 ลูกครับเช็คของเหลวน้ำมัน power น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เช็คให้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของออปชันคันนี้ต้องบอกก่อนว่าใน REVO คันนี้มีเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับเป็นระบบกระจายแรงเบรกเนาะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูความสวยงามของคันนี้กันต้องบอกก่อนว่าคันนี้ครับลูกค้ารถบ้านสวยๆมือเดียวด้วยต้องบอกก่อนร้านแม็กกู๊ดคาร์ไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมย้อมแมวกอไม้มาขายนะครับลูกค้าถ้ามียินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับมาชมกับคานด้านหน้ากันโอ้โหลูกค้าดูไม่มีรอยนะครับน็อตไม่มีรอยขันออกนะครับเนาะ สวยงามนะครับสีมาร์คสีฟ้าสีส้มตรงนี้ไม่ใช่สีหยดนะครับลูกค้านะอันนี้เป็นสีมาร์คจากโรงงานนะครับเนาะพวกสีฟ้าสีส้มสีเหลืองนะครับจะเป็นสีมาร์คของเขาจากโรงงานมาเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงบ้างแล้วกันครับตัวนี้ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับลูกค้าสวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็น็อตสังเกตดูมีรอยถอดหรือเปล่าไม่มีรอยถอดครับ โอเคป้ายเพจเรียบๆประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับห้องเครื่องครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันครับกับเจ้า REVO ปี 2019 คันนี้ว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Toyota REVO หน้าล็อกโคปี 2019 เป็นตัวยกสูงตัว Prerunner นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับราคานะครับต้องบอกก่อนว่าในรุ่นนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ราคาอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับราคาตอนนี้แม็กกู๊ดคาขายอยู่ที่ 540,000 กับอีก 8,000 ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะครับคันนี้ราคาค่างวดจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหลักร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่มีเครดิตดาวน์ประมาณ 20,000 บาทค่างวดอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับลูกค้านะโอเคครับใครที่ต้องการรีโวหรือว่าจะเป็นรถมือ2รุ่นไหนนะครับสามารถติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างหรือว่าแอดมาที่ Line @mgc 2016รถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์พร้อมบริการเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ